พี่เจด พี่เจดว่าคนที่เขายังไม่สำเร็จเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไม่มีความฝันหรือเปล่า
จ๋า เอาจริงๆนะถ้าสำหรับพี่เจตอ่ะพี่เจตรู้สึกว่า ไม่ว่าใครก็ตามอ่ะเขามีความฝัน แต่ความฝันของเขาอ่ะ อาจจะโดนบังด้วยคำว่าหน้าที่ก็ได้นะ
ค่ะ
เชื่อว่าการที่คนเราอ่ะอยากจะทำตามความฝันน่ะจริงๆอ่ะทุกคนเขาอยากทำอยู่แล้วแหละแต่ปัญหาคือว่าพอใน โลกของความเป็นจริงอ่ะเรามีเรื่องที่ต้องทำมากมายเลยรายได้ความรับผิดชอบการดูแลลูกการดูแลครอบครัวพวกเนี้ยมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยความฝันน่ะมันดูไกลตัวเขามากๆเลย แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่พี่เจตก็อยากจะบอกแล้วกันบอกทุกคนบอกน้องๆหรือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เหมือนพี่เจตอ่ะ อยากจะบอกว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอ่ะที่จะทำให้เรายังคงเป็นเราอ่ะ มันคือพลังของความฝันนะ
อืม
เพราะความฝันเนี่ยแหละมันจะเป็นจุดหรือสารตั้งต้นที่ทำให้เราอ่ะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เลย ดังนั้นสิ่งที่พี่เจตอยากจะฝาก ก็คือ ไม่ใช่คำคมไม่ใช่แนวคิด แต่พี่เจตแค่อยากจะบอกว่าวันนี้อย่างน้อยมีพี่เจตคนหนึ่งที่ยังคงเดินตามความฝันและพี่เจตอ่ะก็อยากจะเดินร่วมทางไปกับทุกคนเช่นเดียวกันและใครมีความฝันอะไรนะก็พิมพ์มาบอกหน่อยอยากรู้อยากคุยกับคนที่มีความฝันเหมือนกันจ้ะ
นี่อยากอ่านมากนี่คนมีความฝันดู คนลงทุน